อ๋อพี่ครับลองวิ่งไปสระน้ำหน่อยน้องจะวิ่งตามไหมครับ ลืมคุณ โอ้ ถ้าเราวิ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวชนกล้องเด้อ มับก็ให้นะครับผมนี่พาดหลังไปเลยนี่ขาหลังมา หนูพอแล้วบ่ ฮะจุ๊บ เดี๋ยวดูก่อนไปกินบักม่วงหรือเปล่า หรือไปเล่นท่อนี้ ยังเล่นน้ำเสร็จเดินไปเก็บชะอมให้พ่อทอดไข่ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่นะครับ นี่คือจอมยุทธนะครับผม ให้การทุ่มอะไรนะ นี่ให้การทุ่มเทนะครับในการฝึกฝนวิทยายุทธนะครับผม เมียบค่อย เมียบค่อยนี่ครับจอมยุทธแจงนะครับผมจับ หยุดก่อน โอ้จีน่าขี้ ยกแน่ยกแน่ โอ้ยอย่าไปเล่นอะไรไกลเอง มาทางนี้มาทางนี้ อุดนี่โอ้ยหัวโป๊กไปเลย อ่ะเดี๋ยวผมต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะครับ ซูมให้นี่ ซูมก่อนนี่ครับนี่คือจอมยุทธแจงนะครับผม กำลังอยู่ในช่วงฝึกฝนวิทยายุทธครับผม มับก็ให้นะครับผมนี่พาดหลังไปเลยนี่ขาหลังมา ขาหลังอีกไหม นี่อันนี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะครับท่อนี้ <laughs> เออไงสักกี่ ไงสักกี่แกกูน่ากี่เชื่อมาจงเนี่ย เก็บมาเก็บมาถอยถอยอย่าเก็บอยู่ เก็บมาเลยทางนี้เก็บมา เก็บมาเก็บมา อยู่ทางนั้นมันกีดขวางการจราจรเข้ามาจงเนี่ยไว้ โอ้โอ้เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ไปไหนละ ถอยถอยถอยมาเฮ้ย ไปไหนไปไหนแล้วไปเดินอ้อม ต้นไม้อ้อมเสาทำไมนั่น เอาต้นยางนี้บนารอด ต้นไหนไหนไปไหน เดี๋ยวก็แลนหนีซะหรอก เนาะ เก็บมา ไอโย บักอูก็ว้าวุ่นเหมือนกันเดินข้างล่าง จอจอไม่ดื้อนะครับจอจอน่ารักครับผม เล่นเส้นมักกะโรนีนะ โยนโยนไปโยนโยนโยนไป เออแล้วมาเล่นตรงนี้ไม่ได้วันนี้โล่งๆนี่นะ เก็บมาแล้วเก็บมา เก็บมาแล้ว เอาเก็บมาเก็บมาทางนี้ โอ้ยชอบมากเลยตรงนี้นะทุกคน โยนไปแล้วอุ้ย โดนท่อแล้วยกมา โอ้โหดูฟาดสิครับผม มาโยนแน่ นี่เนี่ยเห็นไหมผมเลยต้องอยู่ไกลๆหน่อย จะจับขาหลังเขี่ยมาเงียบนี่เห็นไหม <laughs> นี่ขาหลังเขี่ยมา อ๋อพี่ครับลองวิ่งไปสระน้ำหน่อยน้องจะวิ่งตามไหมครับ อ่ะได้เลยครับผม เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่ง เขาอยากเห็นผมวิ่งนะแต่มันจะสั่นในเรื่องทางตอกๆนะ ไหนจุ๊บอยู่ไหนหาจุ๊บก่อน วิ่งวิ่งเบาๆพอเนาะ ไปแล้ว เอ้าน้องเขาไม่วิ่งตามผมอ่ะ จีเราด้วย เลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว วิ่งเบาๆรองเท้าผม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนสิหนีก่อน หนีก่อน หนีก่อน โอ้ยขออภัยในความสั่นนะครับผม ถ้าเราวิ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวชนกล้องเด้อ ลืมเอาสายยางมาด้วยนะ แจงวิ่งอย่างเร็วเด้อทุกคน แจงวิ่งอย่างเร็วเลยนะ ไม่ค่อยจะเหนื่อยเลยครับ